แถวฝั่งอ่าวปอนะครับจะวางไปวนๆแถวฝั่งอ่าวปอผมเคยไปเที่ยวนานแล้วล่ะ ก็นึกถึงอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็คือไปวนๆฝั่งอ่าวปอ แล้วก็ จะไปอ่างเก็บน้ำบางเหนือดำอีกถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับ เพราะว่ามันอยู่เขตถลางฝั่งอ่าวปอแล้ววนกลับมาทีนึง ผมจะไปอาบน้ำ <laughs> อยากอาบน้ำตกเย็นๆน่ะ น้ำตกอ่า มันเป็น น้ำตกเล็กๆที่มันไหลลงมาก่อนจะเข้าในอ่าง มีสะพานอยู่ผมเคยไปถ่ายผมเคยไปอาบสองครั้งแล้วถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ช่วงนี้คือมีฝนตกอยู่หลายๆวันน่าจะมีน้ำอยู่นะครับ คาดการณ์ มีมากมีน้อยไม่แน่ใจครับแต่ว่า ตอนนี้มาฝั่งของ ถลางแล้วนะครับผมไปทางปากคอกนะครับ ทางปากคอกเนี่ยวิ่งไปสุดทางเนี่ยไปเรื่อยๆไปสุดทาง <laughs> สุดถนนเส้นของปากคอกเนี่ยมันจะไปทะลุออก ฝั่ง ใกล้ๆแถว สามแยกออกสนามบินได้นะครับมันจะวนมันจะวนทางมันจะวนไปนะครับมันจะทะลุออกได้คือไปเรื่อยเนี่ยมันจะทะลุออกทางด้านของ สามแยกของสนามบินได้ก็เข้ามาทางหลวงชนบทพกสี่พันเจ็ด <laughs> งงๆครับ ก็ทางรู้จะเป็นทางทางเข้ามาของบางลงนะครับบางลง บ้านบางลงแล้วกันน่าใช่เลย ผมจะไปวนๆอยู่แถวบ้านอ่าวปอ วนแหลมแหลมเขาขาดนะครับถ้ามีอะไรสวยๆจะเข้าไปดู แหลมเขาขาดบ้านอ่าวปอบางโลงนะครับ ฝั่งนี้มันจะวนไปแล้วก็กลับออกมาได้แต่มันจะไปวนรอบรอบหาด กลับอีกน่าจะอีกถนนอีกเส้นหนึ่ง นะครับเพราะว่าเวลาผมไปเที่ยวทั่วไปผมจะกาง จี พี เอส ของมันโดยประมาณอย่างนี้ นะครับจางกาง จี พี เอส ขึ้นมาแล้วก็ดูว่าถนนเขาอะ วนไปได้ขนาดไหนเนี่ยถ้าเราเห็นไหมฮะผมไปวนถึง ผมตั้งจุดหมายไปที่ปลายแหลมเขาขาดก่อนแล้วก็วนกลับมาอีกด้านหนึ่งฝั่งของอ่าวปออีกด้านหนึ่งอ่ะ มันก็จะออกมาได้โดยประมาณโดยประมาณนะ โดยประมาณจะเป็นอย่างนั้น ก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับชมแนวเขาแนวทะเล ฝั่งนี้เป็นแนวทะเลบ้านบางโลง แถวอ่าวอ่าแนวทะเลอ่าวปอ มันก็จะเป็นแนวทะเลแนวทำมาหากินของชาวบ้านนะครับ <coughs> ประมงอะไรต่างๆนะฮะเคยมาสำรวจครั้งที่แล้วแบบสำรวจแบบมั่วๆหลายๆครั้งประสบการณ์ก็จะสอนการสำรวจพื้นที่เที่ยวครั้งที่แล้วก็มาแบบ คือ เดาสุ่มประมาณเท่าใหญ่พอมาครั้งหลังเราก็จะ รู้สึกว่าผมจะเริ่มกางแผนที่ <laughs> นะครับกางแผนที่ให้เห็นว่าเราจะไปตรงไหนวนไปทางไหนแล้วกลับทางไหนอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันก็จะเจอสิ่งเบี้ยบ้ายลายทาง <laughs> เจอตังเจอตังเจอเบี้ยบ้ายลายทางเจอสิ่งที่อยู่ซ้ายขวานะฮะซ้ายขวาที่เอ้ยมันจะจะเป็นของที่อืม เนี่ยท่าเทียบเรือบ้านอ่าวปอนะครับ อ่าสวยงามตามท้องเรื่อง มันจะมีร้านค้าร้านนู่นนี่นั่นอะไรที่มันอยู่ซ้ายขวา มันก็สนุกนะครับสนุกสนุก มีความสุขในการขับรถเที่ยว
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทภูเก็ต สี่พันสามสิบเอ็ด
มันเชื่อมต่อกันหมดแต่เราต้องการวนให้เป็นวงกลมถ้าไปเที่ยวแล้ว วนฝั่งทะเลฝั่งนี้แล้วไปออกทะเลฝั่งโน้นนะ ติดชายฝั่งทะเลแล้วครับเนี่ยฝั่งนี้ชายฝั่งทะเลเลยครับ ขวามือ ซ้ายมือฮะติดทะเลเลยโอ้โหนี่นี่ บ้านเขาอยู่ติดทะเล <laughs> ชอบนะครับ ฝั่งนี้มีที่เลี้ยงนกเอ้ยที่แข่งนกด้วยนะ ฝั่งขวาเป็นสวนยางพาราฝั่งซ้ายเป็นทะเลครับเนี่ยเดี๋ยวถ่ายเรื่อยๆกันเลย เที่ยวที่อย่างนี้ก็แนะนำ ช่วงกลางวันกลางวันนะครับผม ถึงจะเป็นหมู่บ้านเถอะถ้ากลางวันจะดีที่สุด มันดูปลอดภัยนะฮะ เข้าเขตบ้านหลังแดง ก็คือโซนของซ้ายมือนี่จะเป็น ทะเลนะฮะ เนี่ยเราดูในแผนที่ท่านเห็นไหม อืม เราวิ่งเลาะเขาอยู่ ซ้ายมือลงไปเนี่ยก็เป็นทะเล เห็นไหมโอ้เขาตกปลากันด้วยเห็นไหมฝั่งนี้ก็คือชาวบ้านทั่วไปฝั่งขวาก็เป็นเขาอะ เปลี่ยวนะครับเปลี่ยวแต่ก็น่าเที่ยวช่วงกลางวัน ขับรถยนต์ก็ช้าๆหน่อยขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ชื่นชม เวลาน้ำขึ้นฝั่งนี้เนี่ยแนวของ ไม่รู้ดิแนวภูเขาแนววิวอะนะครับบางจุดมันก็จะมองเห็นดีเพราะต้นไม้ไม่บัง สวยงามครับ ผมชอบนะ คำว่าธรรมชาติก็คือ มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติปรุงแต่งอ่ะ อืมโดยต้นไม้ทะเลมันไม่มีใครไปทำอะไรมันไง มันไม่เหมือนร้านอาหารหรืออะไรต่างๆ ขึ้นเขาครับขึ้นเขา มันจะวนขึ้นเขาหน่อยนึงรู้สึกว่า นี่ครับแหลมเขาขาดจะอยู่ข้างหน้านี่เองสวยครับสวย มันไม่มีที่จอดรถนะครับแหลมเขาขาดเนี่ยตรงนี้คือเขาจะเป็นแหลมสุด แล้วมันก็วนลงเลย
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ฮะในแผนที่เห็นไหม คือจะเป็นแหลมสุดของเขาเรียกว่าแหลมขาด แต่ตรงนี้คือเป็นทางโค้งแล้วก็ไม่มีที่จอดรถ มันก็วนลงกลับออกไปได้เลย ถามว่าวิวสวยไหมท่านโอ้โหเดี๋ยวผมขอ ขอแอบนิดนึง รถค่อนข้างมาเที่ยวน้อยนะ โอ้โห น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวขอปิดแผนที่ขอถ่ายรูปหน่อยนึงครับผม เห็นวิวตรงนี้แล้วโอ้โหชื่นใจ นะครับเดี๋ยวผมก็วนออกไปทาง เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปออกไปคุยกันข้างนอกรถหน่อย อึ๊บ โอเค รถน้อยครับตรงนี้แถวนี้แต่ก็มีรถผ่านกันอยู่แต่ก็ไม่ใช่ทางโค้ง สามารถแอบข้างได้นิดนึงเนี่ยฮะ ข้างหน้านี่เลยถนนจะวน เดี๋ยวมันถนนจะวนป้าบออกไปเลยถ้าดูตามแผนที่ นี่ครับแหลมเขาขาดนี่ฮะ เห็นไหม ผมถึงแล้วแหลมเขาขาดนะ เนี่ยถนนจะวนเนี่ยข้างหน้านี่ถ้าเราเห็นรูปเนี่ยมันจะวนกลับออกไปเลยมันไม่มีที่จอดรถ แต่วิวตรงนี้ อ่าตรงแหลมขาดผมเคยพาลงไปครั้งแล้วนะครับเดินลงไปไกลหน่อยน้ำขึ้นก็ลงไปไม่ถึงตรงตัวแหลมแต่ถ้าน้ำลงอ่ะมันสามารถเดินลงไปได้ไกลๆน้ำขึ้นก็โอ้ยวิว สวยอ่ะ ถ้าต้นหญ้าที่ออกจากตรงเนี้ยห่างๆออกหน่อยนะท่านนะ <laughs> เห็นไหมน้ำขึ้นดูโห ดีจัง สวยดีครับ ผมชอบ เนินเขานี้มองเห็นเจ็บเหมือนกันนะ เนี่ยเขามาตกปลากันเยอะนะครับแนวนี้ตรงนี้ ลงไปฝั่งนี้ขวาซ้ายมือของผมเนี่ยมันจะมีทางลงเดินไปเนี่ยข้างหน้าก็จอดรถแล้วก็เดินไปสายที่เขามาตกอ่าตกปลาด้วยเบ็ดนะครับ มีมาลากอวนอะไรต่างๆเนี่ยเขาลงไปทำมาหากินกันอยู่นะ คนที่รู้เนี่ยคนที่เดินผ่านสวนตรงนี้ไปเนี่ย เนี่ยจะมีทางลงตรงนี้เลยเนี่ย นี่ที่รถกระบะจอดอยู่นี่มีทางลงเลยครับผม วันนี้ผมไม่ลงไปนะเขาขาดผมพาชม บรรยากาศทางแล้วกัน เที่ยวอย่างนี้ก็อย่างช้าๆนะครับมันจะปลอดภัยดี เนี่ยวนรอบภูเขาไปเรื่อย ไม่ต้องขับเร็ว ขับช้าๆนะครับ มันก็ควบคุมง่ายปลอดภัยอันตรายก็น้อยลง ฟินเลยอ่ะ โอ้ยเขาขึ้นเขาอีกแล้ว มาขับรถฟินๆนะเรื่อยๆในแนวเขาขาดอ่าวปออ่าวปอเขาขาด ก็โอเคอยู่นะครับ อากาศเย็นๆ ถนนโล่งๆครับถนนยังดีอยู่ รถก็ไม่เยอะได้ฟิล มาขี่รถเล่นขับรถเล่นชมช่วงกลางวันผมว่าชอบอ่ะไม่รู้นะผมว่าสายที่ชอบธรรมชาติผมว่าผ่าน อากาศมันก็จะร้อนๆเย็นๆแบบ นะ แดดร้อนนะครับแต่ว่ามันมีต้นไม้เยอะไง รถไม่มีครับผม จัดสักรูปหนึ่ง หักศอกดีจังครับตรงนี้ หักสุดศอกกันเลยทีเดียว เห็นไหม โอ้โห ดีฮะดีขับช้าๆ หักสุดศอก ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ปล่อยครับช้าๆให้เครื่องเป็น engine engine brake เรื่อยๆฮะ เตะเบรกเป็นระยะระยะ ใช้ engine brake โอ้ยทาง <laughs> อืมน่าจะหมดช่วงชันๆแล้วนะ น่าจะหมดช่วงชันๆแล้วก็ผ่านช่วงลูกเขา สนุกสนุกมา ไม่เยอะไม่ไกลครับไม่ไกล พอได้ลุ้นสนุกสนุก ถึงชาวบ้านถึงพื้นราบแล้ว ตุ๊บตุ๊บ น้ำภูเขาไหลลงมาแน่เลยสุดยอด มีน้ำมีน้ำน้ำไหลผ่านถนน ภูเขากับทะเลเห็นไหมผ่านภูเขาออกทะเลครับนี่ทะเลแล้ว ตรงนี้เป็นโรงแรมไม่รู้ยังเปิดอยู่ไหมอ๋อเขาปิดเขาปิดอยู่ฮะตอนนี้น้ำทะเลมันขึ้น แต่เขาปิดปิดอยู่ ยังปิดอยู่นะครั้งที่แล้วก็ยังปิดอยู่ตอนนี้ก็ยังปิดอยู่ เป็นของสาเออของส่วนตัวนะฮะ ก็มีคนลงไปเที่ยวชมบ้างแต่วันนี้ครั้งที่แล้วผมมายังสวยกว่านี้นะฮะครั้งนี้มันทรุดโทรมครับผมไม่ลงไปนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวอยู่นิดนึง นะเดี๋ยวแวะนิดนึง ปุ๊ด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 นี่ ของทางหลวงก็ทำไว้ โอเค มาแล้วเราก็ต้องชมกันหน่อย ตรงนั้นบ่อน้ำเหรอครับตรงมีก้านไว้มีผ้าแขวนอยู่เลย เป็นบ่อน้ำที่มีน้ำแล้วป่ะ <laughs> นี่มันจะมีจุด ชมวิวอ่ะ ตรงนี้นิดนึง นะ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ไหมนะบ้านหลังนี้ นี่เลย วันนี้น้ำ ตรงนี้แถวๆน่าจะแถวบ้านอ่าวปอแล้วนะ แหลมเขาขาดเมื่อกี้วนๆอยู่ตรงนั้นฮะมีท่าเรือเห็นไหมท่าเรือโฟลี่ มีท่าเรือโฟลี่ด้วยนะ มีเรือโฟลี่ด้วยไม่รู้จะเมื่อก่อนหรือเขาเก็บไว้ตอนนี้ ไม่รู้ฝั่งนี้เขายังใช้อยู่หรือเปล่า นะครับสมัยเมื่อก่อนแหละผมคาดว่าที่ต้องใช้เรืออยู่ ตอนน้ำลงเนี่ยก็จะเป็นหินเป็นทรายเขาหาหอยนะครับดักปลาอะไรกันเยอะวันนี้น้ำขึ้นครับ สวยอีกรูปแบบหนึ่ง ร้อนมาก โอ้ยเวลาร้อนนี่โคตรสุดๆเลยนะท่านนะ โอ้ ร้อนฮะร้อน <laughs> โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลย อู้ร้อน มีบ้านอยู่นะบ้านเขาเขาไว้เป็นขนำอ่ะผมว่านะ เพราะว่าถ้ามีกลุ่มคนเนี่ยเขาทำสวนทำไร่เนี่ยน่ามีขนำ อืมมีเครื่องตัดหญ้า ฝั่งขวาเขาก็ดูเป็นสวนน่ะซ้ายก็เป็นไร่ ก็คือสวนที่เขาทำเขาปรับปรุงไว้อะนะฝั่งขวามือเขาดูแลเขาตัดหญ้าปลูกต้นมงต้นไม้นะที่ที่ทำกินเอาง่ายๆ นะด้านด้านของฝั่งขวาทางซ้ายก็เป็นชายทะเล สวยงามครับใครมีที่ก็อิจฉากันไป <laughs> นี่ฮะมันมีโซนของโรงแรมกับโซนของบ้านของเจ้าของแหละ ฟินดีครับ ก็น่าจะพ้นโซนของที่เป็นภูเขากับโซนฝั่งฝาภูเขาสัตว์ซ้ายทะเลเหมือนถนนมาขับวนๆเลาะ ภูเขานะฮะเลาะภูเขาฝั่งฟ้า <laughs> ฝั่งฟ้าโอ้ย พูดลิ้นพันภูเขาฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็จะเป็นฝั่งของทะเลถ้ามาจากฝั่งโน้น ถ้าคุณไปจากฝั่งอ่าวปอ นะครับ อ่าตรงนั้นบ้านบางลงเลี้ยวเลี้ยวขวาไปใช่ไหมเลี้ยวซ้ายไปมันก็จะไปออก คือถ้าเลาะมาอย่างโน้นก็สามารถมาออกทางฝั่งฝั่งฝั่งอ่าวปอถ้าคุณเข้าฝั่งอ่าวปอโซนขวาก็จะเป็นทะเลโซนซ้ายก็เป็นภูเขาแล้วก็ขับวนไปก็จะออกทางแถวบ้านบางลงฝั่งโน้น นะครับ มันก็วนนะฮะก็จะเข้าทางไหนก็ได้ในการท่องเที่ยวพวกนี้ ขับรถชิวๆช้าๆนะฮะตอนนี้ก็ออกมาเขตของหมู่บ้านแล้วนะเดี๋ยวมองที่ราบเนี่ยผมจะออกในแนวของอ่าวปอแล้วก็เดี๋ยวผมออกจากอ่าวปอเสร็จผมก็จะมุ่งหน้าไป อ่าเก็บน้ำบางเหนียวดำ นะครับผม ก็ไปแช่น้ำเย็นๆเล่นน้ำตกชมชมชิวๆไปเรื่อยๆประมาณอย่างนั้นนะครับไปกันเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็ออกจากหมู่บ้านเนี่ยมันก็ตรงนี้ก็หมดละ อ่า มันก็วิ่งออกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันก็เข้าเขตชุมชนแล้วก็ออกเข้าหมู่บ้านไปไปออกเส้นทางเดิม นะครับแต่อีกอีกด้านหนึ่งแค่นั้นเอง